EP 1 หน่วยการเรียนรู้
สวัสดีค่ะ เด็กๆ สวัสดีเช้าวันอังคารนะคะ วันที่ 13 เดือนกรกฎาคมค่ะ พศ 2564 ค่ะ เราก็ยังเรียนกันที่หน่วย อารมณ์ความรู้สึกความต้องการค่ะ เราจะเรียนกันในเรื่อง อารมณ์ความรู้สึกค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เราก็แสดงอารมณ์ความรู้สึกต่างๆ แตกต่างกันออกไปนะคะ ตามสถานการณ์ เดี๋ยวครูอุ้มจะให้เด็กๆทำสีหน้าท่าทางตามเหตุการณ์ที่ครูอุ้มเอารูปภาพให้เด็กๆดูนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะ รูปเหตุการณ์ที่1นะคะ เป็นยังไงคะ เป็นรูปภาพเมื่อเด็กๆได้รับสิ่งของ เด็กๆจะรู้สึกอย่างไรคะ ลองทำสีหน้าท่าทางสิคะ เริ่มค่ะ ใช่ค่ะ เด็กๆก็จะรู้สึกดีใจนะคะ เมื่อเด็กๆได้รับของจากผู้ใหญ่ค่ะ ค่ะ มาดูเหตุการณ์ที่2กันค่ะ เด็กๆ เหตุการณ์ที่2เด็กๆจะสังเกตเห็นได้ว่าทำไมคะ เด็กๆทำไอศครีมหก เด็กๆจะรู้สึกอย่างไรคะ ลองทำสีหน้าท่าทางสิคะ เริ่มค่ะ นี่เก่งมากเลยค่ะ เมื่อเด็กๆทำไอศครีมหก เด็กๆก็จะทำสีหน้าท่าทางรู้สึกอะไรคะ เสียใจใช่ไหมคะ ค่ะ ต่อไปไปดูเหตุการณ์ที่3ค่ะ เหตุการณ์ที่3นี้เป็นยังไงคะ เจอสัตว์ดุร้ายมากเลย เด็กๆจะต้องทำสีหน้าท่าทางให้ครูอุ้มดูสิคะ เริ่มค่ะ เย้เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆก็จะรู้สึกทำไมคะ เมื่อเจอสัตว์ดุร้าย หวาดกลัวใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ อารมณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อมีเหตุการณ์ต่างๆ เราควรมีมารยาทที่ดีนะคะ และการแสดงออกได้อย่างเหมาะสม เช่น ขอบคุณและขอโทษค่ะ การขอบคุณทำให้รู้สึกว่ามีคนชื่นชอบเรานะคะ ส่วนการขอโทษค่ะ เป็นการแสดงออกถึงความเสียใจ เมื่อเกิดความเสียหายโดยที่เราไม่ตั้งใจนะคะ ค่ะ บทเรียนนี้ก็จะทำให้เด็กๆสามารถบอกอารมณ์ และความรู้สึกได้ตามสถานการณ์ต่างๆ ได้ดีเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ไปชมคลิปสอนการบ้านวิชาคณิตศาสตร์กันเลยค่ะ